สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะคะว่ามักพริกแต่ละพันธุ์มันมีความต้านทานต่อแมลงวันทองแตกต่างกันบ่นะคะ และถ้าเฮาฮู้ความจริงนี้แล้วเฮาสินำไปสู่การปฏิบัติจั่งใดท่านผู้ชมมาเบิ่งกันค่ะ จากคลิปที่แล้วปรากฏว่าต้นมักพริกเครือของครูหนูเพียรมีแมลงวันมาเจาะทำลายในปริมาณครึ่งขีด ขณะที่มักพริกที่บ่ถูกเจาะทำลายมีอยู่สองขีดนะคะ รวมทั้งหมดที่เก็บได้มื้อนี้นั่นสองขีดเคิงนะคะ เคิงขีดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกทำลายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือมักพริกเครือต้นที่หนึ่ง ที่นี่มาเบิ่งมักพริกต้นที่สองนะคะ เป็นมักพริกพันธุ์จินดา ที่ครูหนูเพียรเคยลงคลิปแต่ก่อนนะคะ งามนะคะ ปรากฏว่าเวลาผ่านไปสองสัปดาห์นะคะ ถูกแมลงวันทองเจาะไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรเก็บไปแล้ว เก็บไปทำลายแล้วก็มี เก็บไปกินก็มีนะคะ กินเป็นมักพริกเขียวค่ะ เพราะว่าเอาไว้มันก็จะเสียหาย นี่ค่ะ นี่นะคะ มักพริกจินดาค่ะ ถูกเจาะทำลายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะคะ นี่หน่วยนี้บ่ถูกทำลาย นี่แบบนี้แหละที่ครูหนูเพียรเก็บไป เหลืออยู่จักหน่วยนี่ เป็นถูกเจาะแบบ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซะ มันยังมีหน่วยรอดอยู่ ถูกเจาะไปนะคะ รอดมาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะคะ หมักพริกต้นที่สองพันจินดานะคะ ถือว่าถูกทำลายเยอะมากๆเลย แทบจะบ่เหลือให้กินเลยค่ะ นี่เฮาแกะเข้าไปเบิ่งเนี่ยจะเห็นหนอนเลยนะคะท่านผู้ชม อยู่ข้างใน หนอนของแมลงวันทองนะคะ ที่นี่มาเบิ่งต้นที่สามเป็นหมักพริกเครือต้นน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ หมักพริกเครือต้นน้อยๆนี่ปรากฏว่า ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ เนี่ย บ่มีร่องรอยการถูกเจาะเลย ไอ้ที่เห็นขวนๆนี่คือเก็บไปกินนะคะ นี่ บ่มีร่องรอยการเจาะเลยค่ะ บุย นี่ค่ะ ยังดีๆอยู่ นี่บักพริกเครือต้นที่เป็นบักพริกต้นที่สามนะคะ การถูกเจาะจากแมลงวันทองไม่มีเลย เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ต่อไปมาเบิ่งต้นที่สี่นะคะ เป็นบักพริกเครือคือกันค่ะ นี่นะคะ หาตรวจเบิ่ง ตรวจเบิ่ง มีการถูกทำลายบ่อ๋อ นี่มีอยู่นะคะ นี่ถูกทำลายไปละหน่วยหนึ่ง นี่ บ่มีเลย บ่มีเจาะเลย เอาเบิ่งงานี่เบิ่ง โอ้ย ตาสิตนแท้ ดกหลายก็ตาสิตนค่ะท่านผู้ชม มัน มันหนักล่ะ มันก็กองอยู่ ตรวจเบิ่งใต้ต้น หล่นบ่ เอาหล่นหน่วยหนึ่ง ลูกใดถูกเจาะมันก็จะเป็นรอยเน่าๆค่ะท่านผู้ชมเห็นหนอนแล้วค่ะ นี่นี่เนี่ย หนอนกระโดดได้ โอ้ กระโดดหายป๊อกลงไปละค่ะ มีหนอนจากแมลงวันทองมาเจาะกินค่ะ เห็นชัดเจนเลย อ่า สมมุติว่าเมื่อต้นนี่นะ มีร้อยหน่วย บ่นับนะคะ ประมาณเอา ร้อยหน่วย ถูกเจาะสองหน่วยเป็นสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ อันนี้คือต้นที่สี่นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลโดยประมาณนะคะท่านผู้ชม เก็บข้อมูลโดยประมาณตามภาษาครูหนูเพียรนะคะ ความน่าเชื่อถือกะ กะประมาณนี้แหละนะคะบ่แม่นนักวิจัยค่ะ อืม ต่อไป นี่เป็นต้นที่ห้านะคะ เป็นบักพริกเครือที่ครูหนูเพียรบอกว่าเป็นบักพริกที่เผ็ดที่สุดในสวนนะคะ อ่ะมาเบิ่งว่าถูกเจาะบ่ พิสูจน์ต้นที่ห้าต่อไป นี่ผิวยังงามคือเก่า แต่ว่าหน่วยอาจจะน้อยแน่ใหญ่แน่นะคะ นี่ก็ต้องบำรุงกันต่อไป ส่วนมากเขาก็จะฮู้ว่าเจาะหรือบ่เจาะเนี่ยก็ต้องเบิ่ง มักพริกที่เขาเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ ก็คือสีส้มกับสีแดง ต้นที่ห้ามักพริกสุกสิบสองหน่วยถูกทำลายหกหน่วย แสดงว่าถูกทำลายห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยให้สุกอาจจะถูกทำลายหลายกว่านั้นค่ะท่านผู้ชม ต้นที่หกยังฟื้นบ่ขึ้นนะคะท่านผู้ชมยังบ่มีหมักพริกสุกค่ะ ส่วนต้นที่เจ็ดเป็นหมักพริกจินดานะคะ มีหน่วยสุกค่ะ อ่า นี่ ถูกทำลายใช่ไหม หมักพริกจินดา เก็บไปหมดเลย ถูกทำลายค่ะท่านผู้ชม สิบหน่วย ถูกทำลายเจ็ดหน่วย รอดมาได้สามหน่วย ก็คือถูกทำลายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นที่เจ็ดค่ะ ต่อไปต้นที่แปดเป็นหมักพริกเครือนะคะ ถูกทำลายบอ อันหน่วยนี้ยังดีอยู่นะคะ ไอ้เบิ่งหน่วยสุก นี่ก็ยังดีอยู่ หมักพริกขาดการบำรุง บ่ได้ถูกทำลายค่ะ บ่มีหน่วยใดถูกทำลายเลย แต่ว่าเพิ่นหน่วยน้อยลงกว่ารุ่นก่อนอยู่ ต้องบำรุงให้หลายขึ้นนะคะ ต้นที่แปดบ่ถูกทำลายค่ะ ต้นที่แปดนี่เพิ่นลี้อยู่จั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมุดอยู่ในจั่งซี้ แมลงวันทองอาจจะหาบ่เห็นนะคะ ค่ะ สรุปว่ามักพริกแต่ละพันธุ์จะโดนแมลงวันทองทำลายบ่เท่ากันนะคะ มักพริกต้นที่หนึ่งเป็นมักพริกเครือพุ่มใหญ่ถูกแมลงวันทองทำลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนมักพริกต้นที่สองเป็นมักพริกพันธุ์จินดา ถูกแมลงวันทองทำลายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นที่สามมักพริกเครือบ่ถูกทำลายจากแมลงวันทองเลย ทุกหน่วยยังงามอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นมักพริกเครือนะคะ ต้นที่สี่ถูกทำลายไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนมักพริกที่เผ็ดที่สุดนี่ เบิ่งจากพิจารณาจากหน่วยที่สุก สิบหน่วยถูกทำลายไปห้าหน่วยนะคะ ก็คือถูกทำลายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นที่หกยังฟื้นบ่ขึ้นค่ะท่านผู้ชม กำลังพิจารณาอยู่ว่าสิเอาไว้หรือจะถอนออก รากเขาอาจจะถูกทำลายไปแล้วก็ได้นะคะ ส่วนต้นที่เจ็ดมีอยู่สิบหน่วยถูกทำลายไปเจ็ดหน่วยนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหมักพริกพันธุ์จินดาค่ะ และหมักพริกต้นสุดท้ายต้นที่แปดนะคะ บ่ถูกทำลายเลยนะคะ ต้นที่แปด หน่วยยังดีอยู่ทุกหน่วยเลย พอเรารู้ข้อมูลแล้วจั่งซี้ เราสินำไปปฏิบัติจั่งใดนะคะ ครูหนูเพียรก็สรุปให้ว่า มักพริกแต่ละพันธุ์จะถูกแมลงวันทองเจาะบ่คือกันนะคะ มักพริกที่รอดพ้นจากการเจาะของแมลงวันทองที่ดีที่สุดก็คือมักพริกเครือนะคะ ส่วนมักพริกที่ถูกทำลายหลายที่สุดก็คือมักพริกจินดาค่ะท่านผู้ชม ถูกทำลายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถิตินี้เฉพาะสวนครูหนูเพียรนะคะ สวนผู้อื่นบ่ฮู้ค่ะ ส่วนมักพริกต้นสำคัญของครูหนูเพียรที่เป็นตัวเอกของสวนนี่ถูกแมลงวันทองเจาะไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่ารับได้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่ค่ะท่านผู้ชม รอดพ้นมาจากแมลงวันทองได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าสถิติจะยังอยู่คือเก่าบ่ท่านผู้ชมก็ติดตามเบิ่งนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแล้วก็กดแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ เพื่อจะเป็นบุญเป็นกุศลให้ผู้อื่นได้รับความรู้นี้นำนะคะ องค์ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมการเฮ็ดอิหยังก็ตาม ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีแล้วความผิดพลาดจะเกิดขึ้นน้อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรเพื่อเป็นกำลังใจแน่เด้อค่ะ บางคนก็ว่าโอเบิงเพิ่นลืมกดติดตามให้นะคะ ครูหนูเพียรรออยู่นะคะ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะท่านผู้ชมคะ การกดกระดิ่งจะเฮ็ดให้คลิปใหม่ๆที่ครูหนูเพียรอัปโหลดลงไป มันจะระบบจะส่งไปหาท่านผู้ชมทันทีเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ